สวัสดีสายเที่ยวสายธรรมชาติทุกคน วันนี้เราขอชวนคุณและแก๊งเพื่อน ออกไปใช้เวลายามบ่ายแบบครึ่งวันแต่ความสุขเต็มร้อย กับทริปสุดชิล นั่งเรือไฟฟ้าพายคายัคชมวิถีคลองบางมด ออกเดินทางจากบ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ด้วยเรือหางยาวไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ล่องไปตามคลองบางมดสองข้างทางคือ street art ริมคลอง ถ่ายรูปกันเพลินมากๆเลยค่ะ รับ welcome drink เย็นๆ พร้อมของว่างแสนอร่อย เติมพลังกันก่อนที่จะปลุกความคิดสร้างสรรค์กับกิจกรรมเพ้นหินทามาโกะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สนุกกันมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนสุดน่ารักโดยฝีมือคุณเอง ได้เวลาพายเรือคายักบรรยากาศระหว่างพายคือดีแบบสุดๆ สองฝั่งคลองเต็มไปด้วยเงาร่มรื่น ลมเย็นสบาย เหมือนพายเรืออยู่ในป่าอเมซอนของกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ก่อนกลับอย่าลืมรับโปสการ์ดคลองบางมดของที่ระลึกน่ารักน่ารัก เก็บความทรงจำสำหรับทริปดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หากใครสนใจจัดทริปดีๆแบบนี้กับชาวแก๊ง ทักมาหาเราได้เลยนะคะ